Good morning, good morning everyone. วันนี้เราจะไปส่งลูกๆไปโรงเรียนเด้อค่ะไหนส่องดูดิ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปทั้งสอง
พี่น้องไปโรงเรียน
สองพี่น้องไปโรงเรียนเลยค่ะ แม่ทั้งพ่อมาส่ง
จอดรถของขี่
หาที่จอดรถก่อนพี่น้องเอ้ยหาที่จอดรถเนี่ยกระดอก ฝนกระตกมื้อนี้นั้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น มาหาที่จอดรถ มาช้าก็ไม่ได้ได้ มาช้าก็ไม่มีที่จอดรถ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อันชาวพุทธไทยเรามาตู้เลือดก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวไปขออนุญาตไปโต้เลือดก่อนเด้อเดี๋ยวจะพาไปช๊อปปิ้งเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากตรวจเลือดแล้วแล้วเราก็เราไปช๊อปปิ้งจักเล็กจักน้อยเด้อจ้ะพี่น้องไปไปช๊อปปิ้งกันเด้อจ้ะไปตรวจเลือดมาเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง อ่าลูกสาวค่อยไปละไปก่อนละก็เพาะ ช๊อปปิ้งเอาดีค่ะ ไป งานช๊อปปิ้งเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง ฝนตกค่ะ พอดีกระเทินนะมันได้มาแล้วก็เลยมาแวะซื้อผลไม้ให้ลูกจ้ะ มาเอาดี ลูกคนจะได้ผลไม้มาองุ่น ก็ล้างแอลกอฮอล์ก่อนก็ไม่ได้พ่อนี่ เออเชื้อโรคทั้งหลายอยู่ เข้ามาเอาดีก็จะเห็นมะกล้วย อ๋อกิโลละตั้งสี่เหรียญพี่น้องเลย อันนี้ก็คือเอาดีเด้อจ้ะ เข้ามาเขาของหลายหลาย พี่น้อง
แอปเปิ้ลงามขนาด
ผลไม้ซื้อแล้วแอปเปิ้ล
ได้แล้วมี
ซื้อแล้วเหรอ
ซื้อก็อยู่ในตลาดอีก
ของเขาคัดเนาะ ของเขาคัดเนาะเว้าพูดเว้าแบบ
นี่อันนี้ก็ได้
แล้วก็ไม่เอาตะกร้าตะเกอร์แล้วไม่
แอปเปิลเรส
นี่ได้ซุ้มกระวันนี่นะเป็นถุงเลยนะ กระวัน
อันนี้ไม่ถึงกิโล
ก็มากินได้เหรอ
ถุงก่อน
ตัว ตัวจากบาทพี่น้องสามเลย งามแท้ เอาเลยค่อยๆเข้ามาห้าง เป็นจังซี่ล่ะ เอาสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ไป เอาละอีก ผักหอมผักโบก็มีประมาณจังซี่เลยเนาะ มีเสื้อถุงเสื้ออันนั้นเลย ก่อนคือเห็นเสื้อถุงเสื้อพอเลย
แค่หมด
เอาอันเฮ็ดพร้อมพอมัก
มันไปทำอะไร
สตงสเต็กเลยก็มีอันปลาแซลมอน ตรงนี้ก็จะเป็นชีส ชีสเป็นโยเกิร์ตเป็นเนย Paper towel เอาไหมน่ะ เช็ดไม้เช็ดมือ ไปดู
ไหน นี่เหรอ
อืม มันมีม้วนนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ มีสามสี่อันน่ะ แบบไหนดี แบบนี้บางเห็นพี่วีว่าไปซื้อ Costco ดี
เอาเอาไปหาสแน็ค
หลายขนาดเนาะไม่ต้องใช้แรงงานไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้รถอย่างเดียว ยาปรับผ้านุ่ม ยา ชัตโต กระดาษฟอยล์ ถุงซิป ได้อะไร อืม
Snack.
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วไม่เชื่อเห็นไหมนี่
Snack. Snack ให้ลูก
นี่เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อพี่น้อง มาทีไรก็ต้องอยากหอบอีลุงตุงนาง เอารถเข็นดีๆไม่ชอบ คนมันมักทุกข์มักงะจากสิแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นโซนอาหารแช่แข็ง มีชิปปี้พาย นี่จ้ะยาวไปเลย นี่เลยพี่น้องเอ้ย ยังยางไม่ถูซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศมาส้ม ยางไม่ถูไป ไปอีกฝั่งนึงหนู มีอีกฝั่งนึง ฝั่งขนมปัง เดี๋ยวเราไปเอาอันถุงซิปนำ บัตเตอร์มีอยู่วันนะซื้อไปไว้เลยนะ นี่ก็อีกฝั่งนึงค่ะพี่น้องประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าล็อกค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนไอศครีม จ้ะ ไอศครีมยาวไปเลยพี่น้องแล้วก็มีอันป่า ยังไม่โทรเดี๋ยวจะพี่น้องอากาศมันหนาวแต่ผู้ไทยมีมักอากาศเย็นๆ เข้ามาได้แป๊บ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 จ้ะพี่น้อง มีมักหลาย หนาวหนาวพี่น้องโอเคจ้ะเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งติ๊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 งเฮอสาวผู้ไทยเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต บ๊ายบายทักทายพี่น้องเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ได้อะไรมาอีน้อยเนี่ย
ยาสีฟัน
ยาสีฟันเหรอลูก
ให้พี่ ผม
ใช้ได้หรือยัง ใช้ได้หรือยังลูกได้หรือยังหนึ่งปีแล้วนะ
ของขวัญมีมีตัวเบบี้อันนี้สี่ถึงหกเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งปีแล้วนะใช้ได้แล้ว
เฮ้ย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 จ้าจ้าจ้า รำสวยซะด้วย
เหมือนมาลำสงกรานต์
วอนลมจ้าพาโครักของข้าคือจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนหรือเรื่องคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวนพาใจปวนปั่นเอ้าหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนาวรใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ
คนไม่มีแฟนเขาว่ายังไงครับรอบนี้
ใครเฝ้าลงคอย เฮ้ยเฮ้ย ช้าช้า เลขเข้ามาเลขเข้ามานะคะบัตรฟรีบัตรฟรีนะคะวันนี้ เช่เช่
หมดรอบครับกับรอบรำวงรอบที่สองครับพวกเรานะครับผม
หมดรอบหมดรอบ
แม่ยาไปกับพวกเราสองคนจ้า
หุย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  สามชาสามชามาแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊เจ๊ เฮ้ สายลมโบกพลิ้ว โบกพลิ้วละพัดพลิ้วละลอย
ลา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 
คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจ ไว้วัน ผ่านมาหลายปี ผ่านที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
ชะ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 
แดนดินถิ่นนี้ที่นี่มิมีถ้อยต่ำ เอาวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน
เอวมาเอวมา
วัดโพธาราม
หุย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 
ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเคยวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปก ราบหลวงป้าละอีกที
อ่ะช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 ะ
ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน
ลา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 
หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
เฮ้ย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 
โซโล่ ช้าช้าช้า
เฮ้ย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 
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเคยวิ่งเล่นที่นั้น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นละนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบหลวงป้าละอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม เฮ้เฮ้ สนุกต่อรอบนี้ผู้ชาย ในฝันครับ ชัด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 
จัดให้ในช่วงย้อนยุคย้อนยุคกับพวกเราสองคนนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย